สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นต้นไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ ไผ่นำไป เผาข้าวหลามนะคะ ตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเลยค่ะ สอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์มาก็เยอะเลยนะคะ ที่ทางสวน ทำไว้ก็จะมีแบบขุดเหง้านะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเพาะเมล็ดนะคะ สังเกตลำของกอนี้นะคะ ค่อนข้างตรง เดี๋ยวไปดูอีกกอหนึ่งนะคะ กอนี้ก็ หน่อเยอะเลยค่ะกอนี้ ข้อจะถี่นะคะ ในช่วงแรกข้อข้อของเขาจะถี่ แล้วก็เวลาที่เขายืดขึ้นไปก็จะ เริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้จะรอดูอีกสักประมาณสองปีน่าจะใช้ลำได้แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยัง ลำยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ หน่อใหม่ก็เริ่มใหญ่กว่า ลำแม่แล้วนะคะ กอนี้ถือว่าสวยเลยค่ะ สำหรับต้นพันธุ์นะคะ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงของทางสวนก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ พี่ๆที่สนใจต้นพันธุ์ไปปลูกเพื่อใช้ลำ นำไปเผาข้าวหลามหรือว่าจะ นำไปปลูกเพื่อจำหน่ายหรือขายลำนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ